สวัสดีค่ะ พีท OH HEY UK นะคะ วันนี้มากับ challenge อันใหม่ค่ะ One Chip Challenge นะคะ 2020 ใครรู้บ้างว่าอ่านว่าอะไร พีทอ่านว่า ปา นะคะ ซึ่งพีทไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะคะ หรือกระซิบบอกก็ได้นะคะ เข้าฝันบอกก็ได้ค่ะ อยากรู้จริงๆค่ะ มันอ่านว่าอะไร โอเคค่ะ เราจะไม่พูดอะไรมากนะคะ challenge นี้นะคะ เขาบอกว่าใครที่กินแล้วสามารถ ค้างนานที่สุดอะไม่ต้องกินน้ำไม่ได้อะไรอะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง นี่ค่ะมันมาอย่างนี้ นะคะ เหมือนกันหน้าหลัง นะคะ นี่เลย เราจะมาดูกัน ใน One Chip Challenge Champion วันนี้เราจะเป็นแชมเปี้ยนหรือเปล่า ด้านหลังนะคะ จะมีผู้ชาย เห็นไหม เขาจะบอกเลย เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง คือใคร last ได้ลองก็คือว่ากินเข้าไปแล้วอะแล้วค้างได้นานที่สุด มี5 นาทีนะคะ30 นาที 10 นาที แล้วก็1 ชั่วโมง วันนี้พีชจะทำได้กี่นาที ไม่รู้ ไม่รู้ ลองกันดีกว่า เรามาลองกันเลย เราจะมาจับเวลานะคะ โอเคค่ะ เราจะมาจับเวลากันนะคะ โอเคนะ ตื่นเต้นมากเลยอะ จะได้กี่นาทีก็ไม่รู้ เอานะ จับเวลาเลยนะ โอ้ย
What the fuck?
เออคือน้ำลาย มันร้อนมัน
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 
เออ เออ เออ
ส่งฮอนคูไป
เออ ตอนนี้นะ เริ่มลำดับความเผ็ด มันมาจาก2 เต็ม 10แล้วไป9เลย ตอนนี้ลำดับความเผ็ดลงมาแล้วนะคะ พีทให้สักประมาณ6 ครึ่ง 6 ครึ่งค่ะ โอเค โอเค ว้าว ห้อง Amazing มากอะมันแปลกมากเลย โอเค นี่ลงมาประมาณ5แล้วค่ะ เหลือ5 เต็ม 10ความเผ็ดนะคะ ความรู้สึก ร้อนเผ็ด ตอนนี้เหลือ4ค่ะ 4.5 คิดไปเกิน5 นาทีแล้วนะ ไปเกิน5 นาทีละ โอเค One Chip Challenge นะคะ พี่ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอ่ะพี่อ่านว่าปลา พี่อ่านว่าปลากล้วยนะคะใครอ่านออก บอกทีนะคะว่ามันอ่านว่าอะไรนะ หน้าจอดับ เอาใหม่นะคะ หน้าจอดับ ตอนนี้ไป จะ7 นาทีแล้วค่ะ7 นาทีละ ความเผ็ด ตอนนี้ลดเหลือประมาณ 4.5 หรือประมาณ 4 ค่ะ พี่ว่าพี่โอเค ความเผ็ดมันเริ่มจาก ประมาณนี้แล้วมันก็พุ่งปื๊ดเลย ขึ้นไปสูงเลยแล้วมันก็ลงค่อยๆลงมา ตอนนี้ถ้าให้พีทอยู่จนถึง ครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงพีทก็อยู่ได้แล้ว พีทสามารถอยู่ได้ถึง1 ชั่วโมงพีทรู้ตัวเองเพราะว่าความเผ็ดมันเบาลงแล้วอะ แต่พีทไม่อยากจะให้แบบว่ามัน ใช้เวลามากนะคลิปนี้นะคะ เห็นไหมพีทสามารถอยู่ได้จนถึง1 ชั่วโมงอะเพราะความเผ็ดมันเบาลงเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเคค่ะเอาเป็นว่า challenge นี้พีททำสำเร็จนะคะ เย้ challenge หน้านะคะ พีทมีตัวเด็ดกว่านี้ค่ะ มีตัวเด็ดกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ โอเคค่ะเอาเป็นว่า challenge นี้พีททำสำเร็จนะคะ challenge หน้ามีทีเด็ดกว่าเจ้าปลากล้วยนี้แน่นอนนะคะ ติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะรับรองเผ็ดเด็ดกว่านี้แน่นอนไม่เผ็ดไม่กิน ขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ